ค่ะก็สำหรับตอนที่เป็น Bell's Plasy นะคะสายก็ได้บันทึกวิดีโอเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะที่ตอนที่เราเป็นนะคะอาการแล้วก็ ในแต่ละวันนะคะที่ผ่านไปนะคะเรา ไปทำอะไรบ้างแล้วก็ผล ที่ได้นะคะอาการค่อยๆดีขึ้นยังไงนะคะก็เดี๋ยวสายจะลงเป็นตัวคลิปนะคะที่จะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ <laughs> เผื่อใครสนใจนะคะที่จะดูว่าลักษณะอาการเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่โรคเนี้ยค่ะมันก็ ทรายไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่รู้จักเยอะไหมแต่ว่าตอนที่เราเป็นน่ะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีลักษณะของโรคแบบนี้ด้วยนะคะมันก็เลยทำให้เราแบบ เพิ่งมารู้แล้วก็มาหาข้อมูลในตอนนั้นเลยนะคะว่า มันมีโรคที่มันเป็นแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็มันเกิดจากการที่เราอะใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะคะก็อยากจะ ให้เพื่อนๆนะคะได้เป็น บทเรียนนะคะว่าในชีวิตของเรานะคะเราก็ควรที่จะดูแลในเรื่องของทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็ การจัดการในเรื่องของอารมณ์ความเครียดนะคะแล้วก็การนอนหลับให้เพียงพอนะคะเพราะว่ามันจะมีอีกหลายโรคเลยที่มันซ่อนมานะคะกับโรคของความวิตกกังวลหรือว่าความเครียดนะคะหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์นะคะที่ทำให้เราอะ อาจจะเป็นโรคอื่นอีกก็ได้ที่ไม่ได้เป็น Bell's Plasy แบบทรายแต่ว่ามันก็จะมีหลายๆโรคที่มันแอบซ่อนเอาไว้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆได้ ตระหนักตรงนี้นะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เมื่อโรคมันเกิดแล้วอะค่ะกระบวนการรักษามันก็ไม่ได้ง่ายนะคะมันก็เหมือนกับต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้จิตใจในการที่จะต่อสู้กับมันนะคะก็อยากให้เพื่อนๆได้จัดการอารมณ์นะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น Bell's Plasy นะคะก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะไม่สามารถที่จะ ควบคุมข้างกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าได้นะคะตัวของทรายเนี่ยเป็นฝั่งขวานะก็เนี่ยจะเห็นว่าหน้าฝั่งขวาเนี่ยคิ้วก็จะตกลงมาคือทุกอย่างคือหยุดการทำงานไปหมดเลยนะฝั่งขวา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ไหมคะคิ้วก็ไม่สามารถขยับได้ หน้าผากก็ไม่ได้นะคะจะมือ เคลื่อนที่ได้นะคะ เวลาตาก็จะแบบ นะคะส่วน หูก็ ไม่สามารถปรับนะคะก็จะมี หลังจากคิ้วนะคะเพราะว่าอีกข้างนึงก็ไม่ทำงานนะคะมีแค่นี้ เดี๋ยวนี้นะคะก็จะปากก็จะตกลงมาเพราะว่าฝั่งนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็ หูก็จะ นิ่งๆนะคะแล้วก็จะเห็นว่า ถ้าคิดว่ามันคือนะคะก็จะสลับมานะไปขวาด้วยแต่ว่า ในส่วนอื่นๆนะคะเช่นแบบ พวกมืออะไรอย่างเงี้ยแขนขาก็คือปกตินะคะสามารถใช้งานได้ปกติมันจะเป็นแค่ครึ่งขวาเท่านั้นนะคะตอนนี้ของทรายก็เป็นวันที่4แล้วนะคะเขาบอกว่าจะพีคสุดวันที่7นะก็จะคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนสภาพจิตใจนะคะตอนแรกที่แบบรู้ว่าตัวเองเป็น Bell's Plasy นะคะก็เครียดมากนะคะกลัวไม่หายก็ร้องบ่อยมากเลย เก็บกดนะคะ แล้วก็แบบ วิตกกังวลแหละก็เครียดนะคะหาข้อมูลเยอะมากแต่ว่าคือจากที่หาข้อมูลมาเนี่ยก็เขาบอกว่ามันมีโอกาสหายนะคะก็ส่วนตัวก็อยากจะหายเร็วๆนะคะแต่ว่า ก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องแบบ100%นะแต่นะแต่แค่แบบปากมันก็กลับมาเป็นแบบเดิมนะคะกล้ามเนื้อแบบกลับมายิ้มสดใสเหมือนเดิมเนาะก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่4เมื่อกี้ก็เพิ่งไปฝังเข็มมานะคะแล้วก็ครอบแก้วด้วยก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะคะก็มีโอกาสอีกทีเนี่ยก็เป็นวันพฤหัสนะคะหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะก็อยากจะกลับมายิ้มสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ <laughs> คือแบบเราพยายามยิ้มแล้วแต่ว่าฝั่งนี้มันไม่เล่นด้วยกับเราเลยนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะ บาย ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่5ที่เขาเป็นพลาสเตอร์นะคะ อันนี้ก็คือออกมาคือครึ่งหน้านะแล้วก็เป็นครึ่งขานะคะก็อัปเดตอาการนะคะตอนนี้เหมือนจะ ขึ้นนิดหนึ่งนะเมื่อเช้าเหมือนจะขึ้นมานิดนึงไหมไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ลองหลับตาดู ก็ยังคิดว่ายังปิดไม่สนิทนะคะสำหรับดวงตา จมูกอันนี้ก็ยังย่นไม่ค่อยได้นะคะจมูกก็ยังย่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าก็ยังแบบตึงๆนะคะมีอาการเจ็บหูบ้างนะคะร่วมกับมีเจ็บคอด้วยนิดหน่อยนะคะแล้วก็มันเหมือนจะมีตุ่มตรงนี้ขึ้นนะคะที่ข้างหูแต่ว่า คิดว่าไม่น่าจะใช่พวก เรอหรือว่าเม็ดหอยนะแต่ว่าเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยไปหาหมอก็ให้หมอดูอีกทีนึงนะคะว่าใช่หรือเปล่า ส่วนเรื่องของการพูดนะรู้สึกว่าก็พูดไม่ค่อยชัดนะคะพูดแบบว่า ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วก็ปากนะคะ ปากก็ยังเบี้ยวอยู่นะคะเดี๋ยวจะลองยิ้มให้ดูนะคะ นี่คือ แบบหุบฟันนะคะ ก็ยังปาก มันก็ยัง ยกไม่ได้นะคะแล้วก็ถ้าเปิดฟัน ก็ตรงนี้นะคะก็ยังตกลงไปนะคะ นี่ นะคะแล้วก็ในเรื่องของ จังหวะคิ้ว ก็ยังเบี้ยวนะคะแล้วก็ แก้มป่อง ก็ยังไม่ได้นะคะก็คือแบบตอนนี้ก็คือครึ่งหน้าเนี่ยก็ ยังไม่ได้ยังไม่มีอะไรกลับคืนมาสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะเราก็ เริ่มทำใจได้บ้างแล้วนะคะแล้วก็ ก็พยายามที่จะแบบรักษาตัวเองนะคะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะดูแลสุขภาพมากขึ้น เครียดให้น้อยลงแล้วก็ใช้ชีวิตให้แบบมีความสุขมากขึ้นนะคะก็รู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นนะคะก็ทั้งนี้เนี่ยก็ได้กำลังใจทั้งจากครอบครัวนะคะแล้วก็ จากลูกนะคะเป็นสำคัญเลยก็ทำให้เรานะคะสู้ขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะที่หายจากโรคนี้แล้วนะคะก็ทำให้เรามีความหวังนะที่คิดว่าเราเนี่ยก็จะหายนะคะก็วันนี้วันที่5นะคะวันเสาร์นี้จะไปหาหมอแล้วก็ดูว่าอาการจะเป็นยังไงเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะก็ <coughs> อัปเดตนะคะที่ทรายเป็นเบลอัมพาตครึ่งหน้าด้านขวานะก็เดี๋ยวถอดแว่นก่อนแล้วกันจะได้ เห็นชัดๆหน่อย ก็วันนี้เป็นวันที่5แล้วนะวันที่5แล้วก็ถามว่า ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูก็ได้พักผ่อนมากขึ้นก็รู้สึกว่า มีแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ เรื่องของการขยับใบหน้านะคะเดี๋ยวก็จะให้ดูเป็นส่วนๆนะ หน้าผากนะคะก็ยังไม่ค่อยครอบยักคิ้วนะคะก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ตา ก็ยังปิดไม่สนิทมากนะคะ จมูกก็ยังทำย่นไม่ค่อยได้มากนะคะ ยิ้ม ยิ้มแบบไม่เปิดปากนะคะ ก็ยังเบี้ยวอยู่ นะคะทุกอย่างก็คือยังแบบ แต่ถามว่ารู้สึกว่าดีขึ้นนิดนึงนะคะหมายถึงว่าเริ่มมีการแบบยกขึ้นนิดนึงเหมือนปากอะไรเงี้ยก็ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของการเคี้ยวก็เคี้ยวได้ดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็กินข้าวได้ปกติแล้วแต่ว่าจะต้องกินช้าๆหน่อยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็ไปฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วมานะคะอันนี้รอยครอบแก้วคือแดงมาก ก็นะคะสู้ต่อไปค่ะก็อยากจะหายเร็วๆนะคะก็ลองลุ้นดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ปิดตา กันแล้วแหละแต่ว่าบางคนบอกว่าโอ้โห อดใจรออีกแป๊บหนึ่งเหลือแค่วันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีข่าวดีมาด้วยนะแกไปเจอมาในเน็ตนะ ใช้ชีวิตอย่างไรนะคะในงบประมาณ 50 บาทที่ไม่เชื่อโอ้ย50 บาทเนี่ยนะ เอาเป็นว่าอาจจะต้องหาที่ฝึกอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปก่อนแล้วกันเนาะ
สองสามเริ่มหลับตาค่ะ นี่หลับแบบสบายๆไม่ต้องใช้แรงนะ มันก็จะสั่นหน่อยมาขออนุญาตซูมใกล้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ออกแรงในการหลับตาค่ะ อันนี้จะเห็นชัดเลยว่าตรงหัวคิ้วตรงกระตุ้นเยอะขึ้น ตรงแก้มกล้ามเนื้อเริ่มมีกำลังขึ้นค่ะ อ่ะ ลืมตาช้าๆค่ะ ยิ้ม รักยิ้มเริ่มมา <laughs> โอเคค่ะ ยิ้มค่ะ โอเค รักยิ้มเริ่มชัดเลยแหละ ถ้ารูปแรกตอนที่ยิ้มมันจะไม่มีรักยิ้มเลย เพราะหน้ามันจะตึงไปเลย
ใช่
จากนั้นทำปากกลมค่ะ เริ่มมาอยู่ตรงกลางแล้ว เราต้องดึงตรงคางให้อีกนิดนึง แล้วก็ดึงหมากบนเนาะ
ค่ะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม ตามองตรงค่ะ แล้วก็ยักคิ้ว ขอบคุณค่ะ แบบนั้นแหละ โอเคค่ะ ทำปากกลมค่ะ ดูมีกำลังขึ้นเยอะเลย ปากล่างมันยังมีปากล่างที่เบี้ยวหน่อยนิดนึง จากนั้นเป่าลมออกมาเลยค่ะ นะ โอเคค่ะ ปิดเลยค่ะ ออกแรง ค้างไว้นะ ค้าง